ก่อนหน้านี้ออมไปทะเลแต่ละทีหาเสื้อคลุมมาปิดทับไม่มั่นใจในเรื่องของวงแขนแล้วก็น้องขนต่างๆตามร่างกายแต่ตอนนี้คือชิลมากแล้วก็สบายใจหายห่วงมากๆเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับออมกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ออมออกทริปเที่ยวบ่อยมาก ซึ่งทริปส่วนใหญ่แล้วจะไปไหนไม่ได้เลยค่ะ นอกจากทะเล แต่เวลาที่ใส่บิกินี่เนี่ย หลายๆคนเป็นไหมคะที่จะขาดความมั่นใจ เพราะเรื่องของขนนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้ออมไปทะเลแต่ละทีเนี่ยก็แบบนะ มันก็เขินอายกันบ้าง ทั้งใส่ชุดว่ายน้ำแขนยาวหรือว่าหาเสื้อคลุมมาปิดทับ เพราะไม่มั่นใจในเรื่องของวงแขนแล้วก็น้องขนต่างๆตามร่างกายนะแต่ถ้าจะให้เข้าคลินิกแต่ละทีเนี่ยมันก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แถมยังเจ็บตัวยิงเลเซอร์ด้วยเนาะออมก็เลยมองหาทางเลือกอื่นค่ะ ซึ่งก็ได้ไปเจอกับมูสกำจัดขนขั้นเทพตัวนี้ จะบอกเลยว่าน้องกำจัดขนได้ง่ายสะดวกสุดๆ แล้วก็กำจัดขนได้ไวแล้วก็ไม่ทิ้งตอไม่เป็นตอด้วย ผิวนี่เนียนมาก และที่สำคัญคือมันไม่ระคายเคืองไปแล้วก็แบบว่าไม่คันยุบยิบยุบยับเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Cosmic Hair Remover Spray Plus มูสกำจัดขนน่ารักที่พกพาไปไหนได้สะดวกมากๆตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยออมเห็นดารารีวิวกันเยอะมากๆเลยนะ จะบอกว่าน้องมูสตัวนี้เขาอ่อนโยนกับผิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากพืชพื้นเมืองที่อุดมไปด้วยทิริโดนีน มันทำให้เส้นขนของเราที่อ่อนแอเนี่ยมันหลุดร่วงออกไปได้ง่าย แล้วก็มีความอ่อนโยนกับผิวด้วย นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีสารสกัดจากพวกอะโลเวล่าแล้วก็ onion ด้วย ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ไม่มีการระคายเคือง เรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวกำจัดขนแล้วก็พร้อมบำรุงไปในตัวเดียวกันเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะน้องเขายังช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดเลือนพวกจุดด่างดำทำให้รู้สึกว่าผิวมันเนียนขาวใสหลังจากการกำจัดขนด้วยค่ะ จะบอกแล้วตัวนี้เห็นผลมากๆเลยนะ เดี๋ยวออมจะใช้ให้ดูแล้วจะเห็นความแตกต่างเลยว่าข้างที่ยังไม่ได้กำจัดขนกับข้างที่ผิวมันเนียนกริบไร้ขนแล้วว่ามันดูขาวกว่ากันไปขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูกันค่ะ บอกว่าพลีชีพมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้ออมจะมาลองใช้ขนรักแร้ที่แขนก่อนนะคะ ซึ่งไว้มาประมาณหนึ่งแล้วพลีชีพมากแม่ วิธีใช้ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เขย่าขวด แล้วก็ฉีดมูสไปบริเวณขนที่ต้องการกำจัดเนาะมา เนื้อมูสเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เย็นมาก แล้วก็เย็นสบายผิวมากเลยนะ ฉีดไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแสบร้อนหรือการคันเลยนะ แต่ว่ากลับแบบสดชื่นเฟรชแล้วก็เย็นสบายแทน เสร็จแล้วเราก็รอประมาณ 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นเราจะมาเช็ดออกกันค่ะ หลังจากที่ครบแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้เช็ดแบบย้อนขนขึ้นมา ก็ดูเรียบเนียนดีนะคะ แล้วก็แถมยังสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆเลยด้วย ซึ่งนอกจากการใช้กำจัดขนรักแร้ของออมแล้วเนี่ยออมก็ยังได้ใช้กำจัดขนหน้าแข้งด้วย ซึ่งตรงบริเวณขนหน้าแข้งเนี่ยจะมีขนที่เยอะกว่า แล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดมากกว่านะออมก็ยังเก็บผลลัพธ์มาฝากทุกคนกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ซึ่งออมก็ได้เก็บผลลัพธ์มาฝากทุกคนกันด้วยนะ จะบอกว่าหลังจากใช้เนี่ยค่ะที่มีขนเยอะๆยุบยับยุบยับกับเรียบเนียนกริบแล้วก็ดูกระจ่างใสดูขาขาวขึ้นด้วยนะ นอกจากที่ใช้ได้บริเวณรักแร้หรือขนหน้าแข้งแล้วเนี่ยยังใช้ได้กับพวกบิกินี่ไลน์แล้วก็ขนหน้าอกสำหรับหนุ่มๆที่มีขนหน้าอกด้วยนะ หลังจากที่ออมได้ใช้ไปแล้วอ่ะแล้วก็รอให้ขนมันขึ้นใหม่เนาะรู้สึกว่าขนที่ขึ้นอ่ะมันมีความบางลงด้วยนะ เหมือนกับว่ามันไม่ได้เหมือนอารมณ์ที่เราโกนขนที่ขึ้นแล้วมันจะเป็นตอแข็งๆหรือว่าขึ้นแล้วเนี่ยขนมันจะเส้นหนากว่าเดิม แต่ว่าพอใช้มูสกำจัดขนของคอสมิกตัวเนี้ยมันรู้สึกว่าขนที่ขึ้นใหม่อ่ะมันมีความไรๆบางๆลง แล้วก็ดูแบบว่าขนเส้นเล็กลงด้วย ก็ดีเลยเพราะว่าไม่ต้องไปเจ็บตัวเลเซอร์ขนกำจัดถาวรแต่แค่ใช้มูสไปเรื่อยๆขนมันก็ดูแบบจางลงแล้วก็บางลงได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ น้องมูสคอสมิกตัวนี้อยู่กับออมมาหลายทริปมากๆเลยนะ ด้วยความที่น้องเขาแบบว่าพกพาไปไหนก็สะดวกใส่กระเป๋า ไปกำจัดขนนิดหน่อยๆที่เรารู้สึกไม่มั่นใจทริปนั้นน่ะได้ง่ายมากๆแล้วก็ใช้ง่ายใช้เวลาไม่นานเลย แถมขวดหนึ่งเนี่ยออมใช้คุ้มมากเลยนะว่ากำจัดขนแทบจะทุกส่วนของร่างกายเลย ในราคาประมาณ 300 กว่าบาท ซื้อคอร์สเลเซอร์คอร์สหนึ่งครั้งหนึ่งยังไม่ได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าน้องใช้ได้ทั่วร่างกายคือคุ้มสุดคุ้มมาก เลยเอามาบอกต่อให้เพื่อนๆ หรือว่าสาวๆ หลายๆ คนที่กำลังมองหาไอเทมในการกำจัดขนเนาะและไม่อยากจะเจ็บตัวแล้วก็ไม่อยากเสียเงินแพงๆอ่ะก็การใช้มูสเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าประหยัดเวลาแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจน้องมูส Cosmic Hair Remover Spray Plus ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวออมจะทิ้งช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ คือออนไลน์ช้อปปิ้งง่ายมากแล้วก็สะดวกมากรอรับอยู่บ้านได้เลยจ้ะแม่ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าสาวๆทุกคนจะมั่นใจในการแต่งตัวแล้วก็โชว์ผิวโชว์เรือนร่างของตัวเองแบบสับๆยั่วๆกันเลยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะมีอะไรมาพลีชีพให้ทุกคนได้ดูกันอีกนั้น ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย